สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าโทนของวิทยุ Spender นะครับรุ่น ที ซี เจ็ดห้าหนึ่ง เอช นะครับ ก็โดยปกติค่าโรงงานเนี่ยเขาจะยังไม่ได้เข้าช่องโทนใดๆไว้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ เรามาเข้าสู่การตั้งค่าโทนวิทยุ Spender ที ซี เจ็ดห้าหนึ่ง เลยนะครับ เริ่มต้นเปิดเครื่องครับ เปิดเครื่องวิทยุรุ่นนี้จะมีทั้งหมดช่องความถี่ทั้งหมด แปดสิบ ช่องนะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูเนี่ย ศูนย์แปดศูนย์ นะครับ เดี๋ยวเราจะลองตั้งค่าช่อง ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ตั้งค่าภาครับครับ กดฟังก์ชันครับ กด เจ็ด อันนี้ตัว R จะเป็นภาครับนะครับ ให้เราทำการกดปุ่มฟังก์ชันอีกหนึ่งครั้ง มันจะเข้ามาที่ ช่องโทนนะครับ สำหรับ หกสิบสาม เนี่ยเป็น ช่องที่เป็น เอ็ม อาร์ หรือโทนปล่อยนะครับ สมมติผมจะตั้งไปที่โทนสองแล้วกันนะครับ หนึ่ง สอง ก็คือ หกสิบเก้าจุดสาม นะครับ ก็กดยืนยันที่ปุ่มเมนูนะครับหนึ่งครั้งปุ๊บ แล้วก็กดฟังก์ชัน ต่อมามาตั้งค่าภาคส่งนะครับ กดฟังก์ชัน กดเลขแปดครับ ก็เหมือนกันเลยนะครับ กดฟังก์ชันอีกหนึ่งครั้ง มันจะมาที่โทน เอ็ม อาร์ หรือโทน หกสิบสามจุดศูนย์ นะครับ เป็นโทนปล่อยนะครับ ก็คือเราก็กดไปที่ หนึ่ง สอง ก็ที่ หกสิบเก้าจุดสาม กด เมนูครับ กดฟังก์ชันครับ เท่านี้ก็เสร็จการตั้งค่าโทนช่อง ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ เราจะตั้งช่องไหนก็ได้เพื่อหลีกเลี่ยงการสนทนาซึ่ง มันแทรกกันนะครับ สมมุติเราใช้ช่อง ศูนย์ศูนย์สอง อยู่ แล้วมีคลื่นแทรกเยอะ เราก็เปลี่ยนไปใช้ช่องอื่น แล้วก็เข้าโทนนะครับ โทนก็หลักๆก็จะมีทั้งหมดอยู่ประมาณ ห้าสิบ ช่องนะครับ รวมถึงช่อง เอ็ม อาร์ ด้วยก็เป็นช่องที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ วิดีโอนี้ขอขอบคุณครับ เท่านี้ครับ สวัสดีครับ